สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทนิล Channel นะคะ วันนี้อินก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ทางวัดนะคะก็ได้มีการ เปิดรับสมัครนักเรียนหรือว่าสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษา และก็ภาคประชาชนก็จะมีชั้นธรรมศึกษาสำหรับประชาชนโดยทั่วไปนะคะ ส่วนการเรียนนะคะ ภาคเช้าก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ ศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรีไทย โขน ภาษาฝรั่งเศส ร้อยลูกปัด สวดมนต์ ขับร้องเพลงธรรมะนะคะ ส่วนภาคบ่ายก็จะเป็นวิชาธรรมะ พระพุทธศาสนาและมารยาทไทย ธรรมะ ภาควิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีภาคบังคับเฉพาะนักเรียนเท่านั้นด้วยนะคะ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ มารอนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนวิชาธรรมะ แล้วก็ร้อยลูกปัดเพื่อที่จะรอบุตรหลานได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนพอเรียนเสร็จก็จะมีการ ภาคปฏิบัติจริงนะคะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศ พอช่วงบ่ายนะคะ นักเรียนก็จะ ใช้วิชาที่ตัวเองเรียนนั้น คุยกับนักท่องเที่ยว ด้วยพัดโพก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะที่มาจากต่างชาติเยอะ บางคนให้ความสำคัญมาก นักท่องเที่ยวบางคนน่ารักมากนะคะ ก็ช่วยเด็กๆแล้วก็พูดคุย ซึ่งนักท่องเที่ยวบางคนนะคะ ถึงกับออกปากชื่นชมเลยทีเดียวว่า มาวัดโพไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ได้เจอทั้งโขน ทั้งเด็กๆที่น่ารัก แล้วก็ทุกคนใส่ใจกับการเรียนนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ ดีมากๆนะคะ ที่เห็นประเทศไทยให้ความสำคัญกับการศึกษาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ
วินาสายะ ปาริตัง พุทธมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะภยวินาสายะ ปาริตัง พุทธมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะ
และนึกนึกเอาว่า เราหาย โลกภายในให้มองในใจตน มองโลกภายในคือมองที่ใจ ดูที่ใจ
นี่นะคะ
เราคิดอะไร
วันอาทิตย์เนาะก็
คิดอาฆาตพยาบาทไหมคิดโกรธไหมคิดเกลียดไหม
ฝน ฝนเพิ่งตกนะคะ ขนาดฝน ตกเสร็จยัง
ชิงชัง
คนเยอะนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ตัดออกไปให้หมด แล้วเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคนเก่งมีพลังพลังจิตสำคัญ
ส่วนด้านนี้ก็จะเห็น
พลังจิต
พระมหาเจดีย์นะคะ
เรียกว่าสายพระนี่
มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยเช่นกัน
ต้องมีพลังภายในกำลังภายในเหมือนหนังจีนนะครับ
สวยมาก
พลังจิตเข้มแข็งคิดได้ทำได้ คิดออกทำถูกนี่จะออกจากบ้านจากเรือนจาก พระราชวังแต่ไปอยู่ในป่าได้ ชั้น
เนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมี แต่ละจุดก็จะมี ฤาษีดัดตนใช่ไหมคะที่ แต่ละท่า แล้วถ้าเรามาวัดโพนะคะ เราก็จะเห็น อ่าท่าแบบนี้ มีอยู่แบบทั่วแทบทุกจุด เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเรามาไหว้พระขอพรพระพุทธชินสีห์หรือว่าพระนาคปกกันนะคะ ซึ่งเป็นพระประธานที่อยู่ในพระวิหารทิศตะวันตกมุกหน้านะคะ ซึ่งจะบอกว่าพระนาคปกที่วัดโพนั้นแตกต่างจากที่อื่นมากนะคะ ตามปกติแล้วพระพุทธรูปนาคปกนิยมทำพระหัตถ์ ในท่าสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองวางเหนือพระเพลาโดยพระหัตถ์ ขวาวางบนพระหัตถ์ซ้าย แต่พระพุทธชินสีห์กลับอยู่ในท่ามารวิชัย ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่นอกแบบแผนประเพณี ที่เป็นเช่นนี้อธิบายได้ว่า เพราะขนดนาคกับพระพุทธรูปมิได้สร้างขึ้นมาครั้งเดียวกัน โดยขนดนาคทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ส่วนพระพุทธชินสีห์สร้างขึ้นครั้งสมัยสุโขทัย ซึ่งเป็นยุคสมัยที่นิยมพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นอย่างยิ่ง สร้างขึ้นโดยมิได้ตั้งใจให้เป็นพระพุทธรูปนาคปกมาแต่แรก แต่ด้วยพระราชประสงค์ของรัชกาลที่หนึ่ง ที่โปรดอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้มาประดิษฐานไว้เหนือขนดนาค จึงทำให้เกิดเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับอยู่บนขนดนาคนั่นเอง
อ๋อ
พอเดินผ่านระเบียงคดชั้นนอกชั้นในเข้ามานะคะ เราก็จะมาเจอกับพระอุโบสถชั้นใน ซึ่งใหญ่โตมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่พอมาถึงนี่แบบนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ทุกคนเยอะมากจริงๆ แล้วไม่ใช่เยอะ อ่า โดยปกติวันวันอาทิตย์เนาะ ไม่ใช่เยอะแค่วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ โดยวันธรรมดาก็เยอะมากนะคะ ตรงพระอุโบสถนี้
เราต้องเดินไปต่อแถวด้านหลังนะคะ เนี่ยหางแถว
ส่วนพระประธานในพระอุโบสถนั้นเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ นามว่าพระพุทธเทวปฏิมากร ที่ฐานชุกชีนั้นก่อไว้สามชั้น ชั้นที่หนึ่งบรรจุพระบรมอัฐิและพระราชสรีระอังคารรัชกาลที่หนึ่งไว้ ส่วนชั้นที่สองประดิษฐานรูปพระอัครสาวกทั้งสองฐานชุกชี ส่วนชั้นที่สามหรือว่าชั้นล่างสุด ประดิษฐานพระมหาสาวกแปดองค์ หรือที่เรียกกันว่าพระอรหันต์แปดทิศนั่นเอง
และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะ หรือว่าข้อมูลคร่าวๆนั่นเอง ส่วนพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ มีข้อมูลหรือว่าทราบ
เราต้องรอคิวค่ะทุกคน
ก็สามารถที่จะมา
ต้องต่อแถว
คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เพื่อจะ
อ๋อ
อ่า พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าบางท่านนะคะอยากได้รายละเอียดที่ อ่า ลึกหรือว่า รายละเอียดที่ดีกว่านี้ก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะก็ชื่อช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะคะ พี่เขาก็จะให้รายละเอียดของวัดโพ ในทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อินก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป หรือมีข้อคิดเห็นข้อติชมอะไร ก็สามารถที่จะเม้นไว้ด้านล่างพูดคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ อินก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ